ได้ติดต่อมาจาก ทางพรรคเพื่อไทย ก็ตอบรับไปเรียบร้อยแล้วครับ
เงื่อนไขในการเข้าร่วมรัฐบาลของเราตรงนี้มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับอย่างเช่น
ไม่มีอะไรไม่มีเงื่อนไขอะไรครับ ก็ยินดีที่จะเข้าไปร่วมเพื่อให้ จะได้จัดตั้งรัฐบาลให้ได้เร็วที่สุดนะฮะ ครับ
ติดขัดอะไรไหมคะ ถ้าพรรคเพื่อไทยจะไปขอเสียงจากขั้วรัฐบาลเดิม
ไม่ติดขัดอะไรครับ คือ พรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาละลายพฤติกรรมความขัดแย้งใช่ไหม เอาศัตรูมาเป็นมิตร นะฮะเอาศัตรูมาเป็นมิตรก็สามารถที่จะทำได้นะฮะเพื่อการตั้งรัฐบาลให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะฮะมีเสียงสนับสนุนพอ นะครับ
ตอนนี้คือเสียงพอใช่ไหมคะ
น่าจะพอนะเพราะทางพรรคเพื่อไทยเขาบอกน่าเสียงน่าจะพอ นะฮะ
ตอนนี้กังวลถึงตัวแคนดิเดตของเพื่อไทยเองไหมคะ เพราะว่ามีปัญหาร้องเรียนโดยเฉพาะของคุณเศรษฐาค่ะ กังวลว่ามันจะไม่ผ่านอีกไหมคะรอบสาม
ทางผมเองไม่กังวลนะ เพราะว่ามันเป็นเรื่อง อะไรที่ร้องเรียนเป็นเรื่องที่เป็นธรรมดา ของการเสียภาษีนะฮะ ระบบเสียภาษีของ กรมไอ้สรรพากรน่ะ เขาก็มีเรทการเสียภาษีเขาอยู่นะฮะ เขาก็อาจจะผมก็คิดว่าคุณเศรษฐาเขาคงไม่กังวลอะไรหรอกนะครับทางผมก็ไม่กังวลไม่ติดใจเรื่องนี้นะ
ก็คือเชื่อว่าเขายังมีคุณสมบัติครบถ้วน
ครบครับครบอยู่นะฮะครับอยู่
ตอนที่เพื่อไทยมาเชิญเนี่ยเขาพูดถึงเสียงที่จะมารวมกันไหมครับว่ามันจะได้เกินไปตามเป้าที่เขากำหนดไว้เพราะว่าตอนนี้พอบวกลบคูณหารแล้วมันก็ยังขาดอีกนิดหน่อยอะฮะ
ก็หวังเสียงสว นะฮะ เพราะก็ทางพรรคเพื่อไทยเขาก็ประสานทาง วุฒิสภาอยู่นะฮะก็คงจะ ได้เสียงพอในครั้งนี้นะฮะผมมั่นใจ
เขาเกริ่นด้วยไหมครับว่าเขาจะเชิญใครมาเพิ่มอีกอะเขาเพื่อให้ความมั่นใจกับเราในฐานะพรรคที่มาร่วมอะฮะ
อ๋อไม่ครับเราไม่ได้ถามเขาด้วยนะเป็นสิทธิ์ของพรรคเพื่อไทยที่จะเชิญพรรคไหนเข้ามาร่วมเพื่อจะตั้งรัฐบาลให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะฮะ
อย่างอีกธงหนึ่งของพรรคเพื่อไทยเองก็ต้องการแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับอะค่ะ มีสวบางคนเขาก็มองว่าอาจจะเป็นชนวนความขัดแย้งค่ะ ตรงนี้มันจะ สมควรที่จะแก้ทั้งฉบับในช่วงเวลานี้ไหมคะ
มันต้องใช้เวลาในการแก้ไขรัฐธรรมนูญนี่อย่างน้อยต้อง2 ปีอ่ะ2 ปีขึ้นนะสวท่านก็หมดเมื่อวันที่11 พฤษภาคม 2567 แล้วนะฮะสวไม่น่าแก่กังวลเลย เพราะว่าแก้รัฐธรรมนูญได้กว่าจะ ทำอะไรได้ตามรัฐธรรมนูญประกาศใช้ได้ก็เข้าเป็น3 ปีกว่าเกือบ4 ปีในสมัยสสชุด26นี้ฮะ ครับ
อย่างนี้เรามองว่าพรรคก้าวไกลควรที่จะช่วยยกมือโหวตสนับสนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยไหมครับเพราะว่าในพรรคก้าวไกลเองก็มีความเห็นที่แบ่งเป็นสองทางว่าจะโหวตให้กับไม่โหวตให้ตรงนี้
ก็เห็นพรรคก้าวไกลเขาว่า จะทำสอบถามทางสสในพรรคเขาก่อนนะฮะ ในมติสสเขา จะสนับสนุนพรรคเพื่อไทยไหม หรือว่าจะไม่สนับสนุนก็เป็นเอกสิทธิ์ของสสแต่ละท่านนะ ครับ
ด้วยคะแนนเสียงที่มีตอนนี้ถ้าสมมติจัดตั้งรัฐบาลได้สำเร็จ หลายคนมองว่ามันจะเป็นรัฐบาลเสียงปริ่มน้ำอะค่ะมันจะไม่มีปัญหาในการบริหารงาน
ก็ไม่ปิ่มนะ ก็200 260 270อ่ะ นะฮะก็ไม่ปิ่มหรอก เมื่อรัฐบาลชุดก่อนเขา250อะไร55 56ยังอยู่ได้ถึงครบถึง4 ปีนะครับ มันอยู่ที่สสในพรรคร่วมรัฐบาล จะมีความขัดแย้งกันไหมในลักษณะแบบนี้ครับ ครับผมโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะนี่ค่ะกระเป๋าค่ะท่าน